สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ไม่ให้ทำอาหารนะครับ แต่ลุงไปเที่ยวประเทศกรีซมานะครับ ก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเกาะแห่งหนึ่งที่มีความสวยงามมากนะครับ ที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะไปกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในโรงอาหารบนเรือนะครับ ลุงไปกับเรือครูซนะครับ ที่ประเทศนี้ครับ เอ่อ ไปประมาณเจ็ดวันบนเรือนะครับ แต่ตอนนี้ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็ลงเรือ ต้องลงเรือเล็กนะครับ เพื่อที่จะขึ้นเกาะใหญ่ เพราะเรือเราใหญ่มาก ไม่สามารถจะเข้าชายเกาะได้เลยนะครับ เขาต้องเอาเรือเล็กๆมารับผู้โดยสารเข้าไปฝั่งอีกทีนึงครับ ตอนนี้เรือกำลังแล่นออกห่างจากเรือใหญ่นะ ลุงก็เอามาเล่าให้ฟังดูนะครับว่าไปเที่ยวแล้วมีอะไรบ้าง เพื่อคนที่ยังไม่เคยไปจะได้เห็นนะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงฝั่งแล้วครับ ความจริงไม่ไกลหรอกประมาณสัก หกเจ็ด นาทีก็ถึง แต่ว่าเรือจะเข้าฝั่งไม่ได้เท่านั้นเอง เกาะนี้เป็นเกาะที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะมาเที่ยวกันนะครับ ที่ประเทศกรีซนะครับ ไม่ใช่กรีซนะ กรีซ เรียกง่ายๆนะครับ น้ำทะเลที่นี่สวยมาก เขียวปัดเลย เวลาถ่ายรูปออกมาสวยมากครับ ลุงก็มีโอกาสมากับป้าและก็ลูกสาวสามคนนะ อยู่จนเป็นหวัดกันทุกคนเลยเนี่ยตอนนี้ เสียงเพราะมากเลยนะครับ ฟังเสียงให้ดีๆ <laughs> ตอนนี้ใกล้ถึงฝั่งแล้วครับ พอถึงฝั่งเราต้องมาขึ้น cable car นะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปยอด ยอดเกาะยอดเขาข้างบนนู่นเลย ตอนนี้เรือกำลังเทียบท่าครับ ข้างบนที่เห็นขาวๆนั่นก็คือตึกที่อยู่อาศัยของคนบนเกาะนี้นะครับ อยู่บนเกาะนี้ก็โอ้ดูแล้วมันน่าอยู่ครับ เพราะว่าเออมันธรรมชาติดีมากเลย เสียงลุงวันนี้แย่หน่อยนะครับ เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วล่ะ จะสิบวันอยู่แล้วครับ อยู่บนเกาะนี้ยังไม่ได้กลับนะ ตอนนี้อยู่ที่กรุงเอเธนส์ครับ ประเทศกรีซนะครับ ตอนนี้ก็ลงเรือ ลงเรือเพื่อจะขึ้นเกาะ เรือเล็กต้องมาส่งผู้โดยสารประมาณสิบกว่าเที่ยวน่ากลัว น่ากลัวมากมากกว่าสิบกว่าเที่ยวนะคนต้องหลายพันนะครับคนหลายพันคน ตอนนี้ก็ขึ้นเดินขึ้นเกาะเพื่อจะไป ขึ้น เคเบิลคาร์นะครับ บนเกาะก็มีของที่ระลึก แบบเหมือนกับบ้านเราแหละครับไปเที่ยวเชียงใหม่ ก็จะมีของที่ระลึกของเชียงใหม่นะ มีอะไรต่ออะไรเยอะแยะเสื้อผ้าเสื้อผ่อน
เห็นป่ะต้องกระโปรงฟิวๆอย่างนี้แหละ ฟิว ฟิวยิ่งดี
นี่เราเรากำลังจะไปไหน
เคเบิลคาร์
ยังมัวไปยืนดูอีก
เรากำลังจะไปขึ้นเคเบิลคาร์
เคเบิลเสีย ทำไง
ก็เดิน เดินไปเลย แม่เขาบอกว่าเคเบิลคาร์เสีย
เราเดินขึ้นมาข้างบน
ค้างอยู่
ถึง
ค้างอยู่ข้างบน
ที่ขายตั๋วแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋ว
เสียตังค์เหรอ
คนละหกเหรียญ เพื่อจะขึ้น เคเบิลคาร์บนยอดเขา
จะได้ไม่ต้องแพง
เดี๋ยวให้เขาเพิ่มได้
ไปยอดเขานะจ๊ะ ตอนนี้เขาก็มาแล้วครับเคเบิลคาร์ เราอยู่ที่ number หกนะครับ มันมีอยู่หกตัวแต่ก็ไอ้เคเบิล มันมีอยู่หกตัวนะครับ เราอยู่ที่หมายเลขหก พอคนเปิดลงมา เราก็สามารถขึ้นไปได้เลย
ตอนลงจะเดินลงไหม
ไม่เอา
เขียวเขียวเขียวกลางอุ้งตีน
แล้วเราก็ขึ้นรถบัสกันมานะครับ เสียค่าตั๋วไม่ไม่กี่เหรียญนะ รู้สึกว่าจะสองเหรียญอะไรเนี่ย ยูโรนะครับ ใช้เหรียญยูโร นั่งรถบัสมาเพื่อที่จะไปถ่ายรูปตรงที่มันสวยๆงามๆที่สุดที่ทุกคนอยากไปนะครับ
You baby. You baby.
แล้วทุกคนก็มาถึงจุดที่อยากจะมานะครับ ก็มาถือมาอยู่ที่นี่ก็เหมือนกันครับ ก็จะมีร้าน gift shop มีอะไรต่ออะไรขายเยอะแยะ ตามหมู่บ้านเขานะครับ ตามตอกซอกซอยทุกอย่าง จะเป็นที่ขายของหมดเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ครับที่สวยๆงามๆเวลาถ่ายรูปต้องเข้าคิวกันถ่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าใครอยากจะถ่ายก็ถ่าย เขาจะยืนรออยู่เป็นแถวเลยครับ สถานที่ตรงนี้สำหรับถ่ายรูป ถ่าย จะถ่ายรูปอะไรหรือว่าถ่ายรูปแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องมาเข้าคิวกันตรงนี้ เพื่อจะถ่ายรูปออกมานะครับ ลุงก็ลงรูปสวยๆไว้ใน Facebook เยอะนะครับ ไปลองติดตามกันนะครับ ช่องเพจของลุงศักดิ์ Channel เหมือนกันนะครับ ชื่อเดียวกัน ลุงเอารูปลงมาเยอะเลยนะครับ ไปดูนะครับ เกาะนี้เป็นเกาะที่สวยที่สุดของกรีซนะจ๊ะ ลองไปดู น้ำทะเลเขียวปัดเลยนะครับ เขียวจริงๆ ถ้าไม่เห็นกับตาไม่เชื่อนะว่าน้ำเขียวขนาดนี้ ที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะมาเที่ยวที่นี่กันนะครับ เกาะซันโทนี่นะครับ ลองลอง search ใน Google ดูนะครับว่าสวยแค่ไหน สวยจริงๆ สวยจริงๆ ไม่ได้โม้ดูนะครับ บ้านเมืองเขา นี่มีคนอยู่หมดเลยนะครับ บ้านนี่มีคนอยู่หมดเลยทุกหลังเลย เขาพร้อมใจกันทำ <laughs> ดูสินางงามกำลังถ่ายรูปกัน ลุงก็เก็บมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อมีคนอยากดูนะ เพราะว่าลุงไม่ได้ลงคลิปอาหารมานานแล้ว ไม่มีเวลาว่าง พอวันนี้มาเที่ยวนะครับ มาพักผ่อนสิบกว่าวันครับ ยังไม่ได้กลับเลย ตอนนี้อยู่ที่กรุงเอเธนส์ครับ นอนอยู่ในโรงแรมตอนนี้ เวลาลุงพูดก็เสียงมันจะก้องหน่อยนะ เพราะว่ามันอยู่ในห้องนะครับผม ก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูครับ ว่าลุงไปไหนมานะ ไม่ใช่คลิปอาหารก็ช่วยกันดูหน่อยนะครับ
ไม่ให้ห้องในร้าน
เวลาถ่ายรูปต้องยืนเข้าคิวกันแบบนี้นะครับ ต้องเข้าแถวกัน เพราะเพราะมันจะมีมุม มุมสวยๆอยู่ไม่กี่มุมครับที่จะถ่ายได้ แล้วก็ได้วิวสวยๆนะ ต้องขออภัยด้วยวันนี้ลุงเสียงแหบเพราะว่า เป็นหวัดเที่ยวมาหลายวันครับ เที่ยวมาหลายวันเหนื่อยด้วยแล้วแต่บ่นไม่ได้ไม่อยากจะมาเที่ยว แล้วอีกอย่างที่อยากจะบอกนะครับ รู้ไหมครับว่าที่นี่ร้อนมากนะ ดูคุณป้าเดินแขนดำไปเลยนะ <laughs> เออทุกคนมาที่นี่หน้าดำคล้ำเครียดหมดเลย เพราะอากาศมันร้อนนะครับ ตอนนี้อากาศร้อนมาก แต่ว่า หน้าหนาวก็ไม่มีใครเที่ยวครับ ปิด ตัวนี้หน้าหนาวจะไม่เที่ยวเลยครับ คนจะไม่มีมาเลย ร้านค้าก็จะปิดกันนะครับ เฉพาะหน้าหนาวนะ พอหน้า summer เนี่ย หน้าร้อนเนี่ยก็มีคนมาเที่ยวกันเยอะ นะครับ ถ้าใครอยากจะมาก็มาหน้าร้อนนะจ๊ะ อย่ามาหน้าหนาวนะ หน้าหนาวไม่มีคนไม่มีคนเที่ยวนะจ๊ะ แสงสีจะไม่เข้มข้นขนาดนี้ นะครับผม คลิปนี้ก็เอามาให้ดูกันนะครับ ว่ามันสวยยังไงนะครับ ลงไปเที่ยวมาแล้วก็เอามาโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้โฆษณาเกาะนะ เออเอามาให้ดูกัน เผื่อคนอยากไปหรือว่าไม่ต้องไปแล้วดูคลิปของลุงก็ พอละนะ ถ้าอยากจะดูเห็นรูปเยอะๆก็ใน YouTube อ่ะเอ้ยในไม่ใช่ครับใน Facebook ใน Facebook ช่องลุงศักดิ์ Channel เหมือนกันนะครับ ไปช่วยกันกดติดตามหน่อยนะ ลุงก็ลงรูปไปเยอะที่ที่ Facebook นะครับ เพราะว่าที่ YouTube ลงไม่ได้เยอะนะ
ตอนนี้อยู่บนเรือครับ หนาวมากเลย ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้ว ดู พระอาทิตย์ กำลังจะตกดินแล้วครับ